สวัสดีครับ คลิปนี้ผมยังในเกม BALDO เหมือนเดิมนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมทำไปเนี่ย ผมบอกว่าถ้าเราได้ดาบแล้วสามารถออกจาก dungeon เรือเลยได้ใช่ไหมแต่กลับกลายเป็นว่าผมออกมาเว้ยมันไม่จบครับ <laughs> ผมต้องวนกลับไปใน dungeon ต่อนะครับ สรุปว่า dungeon นั้นมีบอสด้วยนะ แล้วก็ ไหนๆก่อนที่จะกลับไปเนี่ย ผมก็เลยว่า เอ้ย เราทำ quest ชาวนาก่อนดีกว่าครับ เพราะว่า quest นี้เนี่ยถ้าเราทำสำเร็จปุ๊บเนี่ย เราจะได้พลั่วมานะครับ แล้วก็ได้หัวใจเพิ่มอีกหนึ่งดวง ก็เดี๋ยวมาไล่ดูพร้อมผมเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นนะครับให้เราคุยกับชาวนาคนนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็วิ่งลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้ครับใน cutscene คนนี้คือคนที่เราต้องไปคุยด้วยนะครับ ก็ไปเลยหาทางไปหาเขาครับ โอ้โหทำไมลงน้ำแล้วต้องเดินช้า <laughs> วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย ก็คุยกับเขาเสร็จครับปึ๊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 บ จะอัปเดต side quest ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากลับไปหาชาวนานะครับ ก็คุยกับเขาครับ ปึ๊บนะให้พลั่วมาเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ได้พลั่วมาแล้วปุ๊บเนี่ยก็ กลับไปหาผู้หญิงคนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย ก่อนที่จะกลับไปคุยกับเขานะครับ ให้เรา ไปขุดเขาเรียกอะไรอ่ะ หัวผักกาดด้วยเดี๋ยวไปดูตามผมไปเรื่อยๆแล้วกัน ชึบ พี่ช่วยเองน้อง ก็เอาไปที่เดิมนะครับ ชึบ quest ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ให้เราคุยกับผู้หญิงอีกครั้งหนึ่งครับ คุณป้าครับ ขอคุยด้วยหน่อยครับ ได้หัวใจเพิ่มอีกหนึ่งช่องนะครับ จะบอกไอเดียอีกหนึ่งดวงไม่อีกหนึ่งช่อง <laughs> โอเคครับ หลังจากนี้เนี่ยผมก็จะกลับไปลุยใน dungeon แล้ว เพราะว่าตอนนี้ผมมีหัวใจ4ดวงแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่หน้าเหมืองร้างแล้วนะครับ ก็เข้าไปเลย พอเราเข้ามาในตัวเรือปุ๊บเนี่ยให้เราวิ่งลงบันไดนี้เลยนะครับ ลงไปดิมาฟันทำไมล่ะ หนึ่งอันนะครับยกขึ้น แล้วก็ฟางไปที่คันโยก โอเคครับเราจะถึงห้องนี้แล้วแหละห้องนี้เนี่ยมันจะมี puzzle ให้เราแก้ไขด้วยนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอจัดการเจ้าหนวดปลาหมึกก่อนแล้วกันครับ โอ้ย <laughs> ชึบเรียบร้อยนะครับ วิธีการก็คือเราต้องดันกล่องที่มันลอยน้ำเนี่ยให้เข้ามาในร่องนี้ให้ได้นะครับร่องนี้นี่แล้วเราก็ดันมาทางนี้ครับไปสุดทางปุ๊บเราจะสามารถเดินข้ามได้นะ เดี๋ยวมาดูว่าผมจะแก้ไขปริศนานี้ยังไง ยังไงวะเนี่ย <laughs> อ้าวไปโผล่รูนู้นอีกว่ะ แล้วถ้าดันอันนี้ไปล่ะ จะได้ไหมเนี่ย ชึบ ได้แล้ว เราต้องมาลงตรงนี้นะครับนี่ เรียบร้อยทีนี้ผมก็สามารถเดินข้ามไปหยิบกล่องสมบัติสีทองอันนี้ได้แล้ว ไปเลยไปเลย หวาดเสียวโอ้ยเกือบตกเกือบตก ผมจะได้กุญแจเปิดห้องลับมาเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเดินย้อนกลับไปทางขึ้นดาดฟ้าเรือนะครับ ยังไงวะ โอเคครับมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นด้านบนได้เลยนะครับ พอเราขึ้นมาบนดาดฟ้าเรือปุ๊บเนี่ยมันจะมี puzzle ให้เราแก้นะครับวิธีการคือเราต้องตีระฆังทั้ง3อันนะครับแต่ว่ามันจะมีลำดับการตีนะเดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะตียังไงดีกว่า ผมว่า เล่นใน Apple Arcade นี่ไม่ค่อยจะ work เลยอะ เพราะว่าการควบคุมบนหน้าจอนี่ทำโคตรยากอะบางทีกดปุ๊บก็ไม่ยอมตีลังกาหลบนะครับกดบางทีก็ไม่วิ่งไม่ฟันผมโคตร ปวดหัวมาก โอเค รอบนี้ต้องไปถึงกระดิ่งให้ได้ถึงระฆังให้ได้นะครับ นี่ครับที่ท้ายเรือหรือหน้าเรือก็ไม่รู้นะ <laughs> น่าจะเป็นด้านหน้าของเรือนะครับแล้วก็มาตีอันสีน้ำเงินอันนี้ โอเคเปิดแล้ว โอเคครับเข้าไปต่อเลยพอเราเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยเราจะต้องใช้กุญแจพิเศษนะครับในการเปิดช่องเข้าไปนะแต่ว่าทางลับเนี่ยอยู่ตรงนี้ ดันกล่องไปแล้วก็ลงไปครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันยังไปไม่ได้นะถ้าเกิดว่าเราไม่ลงไปเอากุญแจในกล่องสีทองนั้นมาก่อนนะครับ ต้องใช้อันนี้ปุ๊บลิฟต์มันจะเข้ามาใกล้เรานะ แล้วก็เดินข้ามมาปกติเลยครับ ชึบ พอเราลงมานะครับเราจะเจอกับบอสปลาหมึกนะครับบอสหมึกยักษ์ เจ้าของหนวดฟ้าๆที่มันคอยดักซุ่มตีเราจนน่ารำคาญนั่นเอง <laughs> ฟันไปดิ จังหวะที่มันเอาหัวมากระแทกเรานะครับให้เราเข้าไปฟันมันอีกครั้งนะครับแล้วมันจะมุดลงน้ำให้เราตีฟรีๆนะ พอมันกดระดับ2ปุ๊บเนี่ยมันจะพ่นหมึกใส่ผมแบบนี้ พอพ่นหมึกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะหัวกระแทกพื้นนะครับ มาดิมาดิ ฟันไปเลย ล่วงครับล่วงโดนครับ มันโกรธแล้วมันโกรธแล้วหนีเร็ว เอ้ย ขอแวะเติมพลังงานก่อน พลังงานหมด <laughs> โอ้ยเฮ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 ้ย เอ้าเหรอทำไงดีวะเนี่ยเดี๋ยว ผมว่านะผมจะต้องล่อให้หนวดตีมันเองหรือเปล่าวะ เขาปั๊บวงไหนครับเข้าวงไหนตีไม่โดนเลย เฮ้ยอ้าว มุดน้ำแล้ว เฮ้ยผมจะตายเดี๋ยวก่อนออกมา โอ้ย ทำยังไงให้หนวดสีแดงนี่หายไปวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องโดนหมึกเหรอต้องโดนน้ำหมึกเหรอ เอ้ามันโดนอะไรอ่ะ อยู่ดีๆมันมึนเองนะครับล่วงไปเอง ชับ โดนครับ อ้าวทำไมมันตายวะเนี่ย <laughs> ชนะแบบงงๆครับ โอเคครับก็อันนี้คือการจบดันเจี้ยนจริงๆแล้วนะครับคลิปที่แล้วที่ทำไปเนี่ยก็คือยังไม่จบนะต้องเข้ามาลุยต่อ <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเข้าสู่เมืองอีกเมืองกันแล้วนะแล้วก็ก่อนถึงเมืองเนี่ยก็จะมี quest ย่อย quest หลักมากมายก่ายกองนะครับเดี๋ยวลองมาดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ